อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ สำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของร่วมคิดร่วมทำกิจกรรมถอดรหัสนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวก หรือโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้นะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดในหนังสือเรียนในหน้า สองร้อยหกสิบห้า โดยคุณครูจะให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาที่กำหนดให้แล้วนำคำตอบที่ได้ไปถอดรหัสกับตารางด้านล่างนะคะ ใช้รหัสทุกตัวมาเขียนเป็นคำที่มีความหมายนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ วางแผน วิธีการแก้ปัญหา หาคำตอบแล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ในข้อที่หนึ่ง ให้เราอ่านพร้อมๆกันนะคะนักเรียน พ่อเลี้ยงนก ยี่สิบเอ็ด ตัว ซื้อนกมาเพิ่มอีก เก้า ตัว พ่อมีนกทั้งหมดกี่ตัว จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ โจทย์ถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่าพ่อมีนกทั้งหมดกี่ตัว โจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่าพ่อเลี้ยงนก ยี่สิบเอ็ด ตัว ซื้อนกมาเพิ่มอีก เก้า ตัวนั่นเองโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะ พ่อมีนกทั้งหมดกี่ตัว แสดงว่าต้องนำจำนวนนกที่พ่อมีกับที่พ่อซื้อมาเพิ่มมารวมกันใช่ไหมคะ สถานการณ์ที่เป็นการรวมกันของจำนวนเป็นสถานการณ์การบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ยี่สิบเอ็ด บวกด้วย เก้า เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาตั้งบวกนะคะว่า ยี่สิบเอ็ด บวกด้วย เก้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ยี่สิบเอ็ด บวกด้วย เก้า นะคะ บวกในหลักหน่วย หนึ่ง บวก เก้า เป็น เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง บวกในหลักสิบ สอง บวกด้วย หนึ่ง เป็น อ่า เป็น สาม นะคะ ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด บวกด้วย เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ สามสิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้อไหนเอ่ย อ่า ข้อ รหัสที่เราได้ก็คือ สามสิบ ก็คือสระ สระอี นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองนะคะ ลุงมีมะม่วง หกสิบสอง ผล ขายมะม่วงไป ยี่สิบเอ็ด ผล ลุงเหลือมะม่วงกี่ผล โจทย์ถามว่าลุงเหลือมะม่วงกี่ผล โจทย์บอกว่าลุงมีมะม่วง หกสิบสอง ผล ขายมะม่วงไป ยี่สิบเอ็ด ผล สถานการณ์ที่แสดงการเอาออกเป็นสถานการณ์อะไรเอ่ย เป็นสถานการณ์การลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หกสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด นะคะ หกสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เรามาตั้งลบนะคะนักเรียน หกสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด ลบในหลักหน่วย สอง ลบหนึ่ง เป็น หนึ่ง ลบในหลักสิบ หก ลบด้วยสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สี่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลุงเหลือมะม่วงกี่ผลเอ่ย สี่สิบเอ็ด ผล นั่นก็คือ รหัส ก็คือพอพานนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูในข้อที่สามนะคะ ขุนเก็บไข่เป็ดได้ สามสิบ ฟอง เก็บไข่ไก่ได้ เจ็ดสิบสี่ ฟอง ขุนเก็บไข่เป็ดได้น้อยกว่าไข่ไก่กี่ฟอง ข้อนี้นะคะเป็นการหาส่วนต่างใช่ไหมคะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าเป็นสถานการณ์อะไรเอ่ย เป็นสถานการณ์การลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ดสิบสี่ ลบด้วย สามสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เรามาตั้งลบนะคะนักเรียน เจ็ดสิบสี่ ลบด้วย สามสิบ นะคะ ลบในหลักหน่วย สี่ ลบศูนย์ เป็น เป็น สี่ ลบในหลักสิบ เจ็ด ลบด้วยสาม เป็น เจ็ดสิบ ลบด้วย สามสิบ เหลือ อ่า เหลือ สี่สิบ นะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบสี่ ลบด้วย สามสิบ เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น สี่สิบสี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นรหัสตัวอักษรอะไรเอ่ย ออ่างนั่นเองนะคะ ได้มาแล้ว สาม รหัส เรามาดูต่อไปนะคะ ว่าคำคืออะไร ข้อที่สี่ ให้เราอ่านพร้อมๆกันนะคะนักเรียน แม่ซื้อเงาะ สามสิบแปด บาท ซื้อมังคุดมากกว่าเงาะ เจ็ด บาท แม่ซื้อมังคุดกี่บาท โจทย์ปัญหาในข้อนี้โจทย์ถามว่าแม่ซื้อมังคุดกี่บาท โจทย์บอกว่าแม่ซื้อเงาะ สามสิบแปด บาท ซื้อมังคุดมากกว่าเงาะ เจ็ด บาท เพราะฉะนั้นจะซื้อมังคุดกี่บาท ถ้าซื้อมังคุดเท่ากับเงาะ ก็จะซื้อกี่บาทคะ สามสิบแปด บาท แต่ซื้อมังคุดมากกว่าเงาะ เจ็ด บาท เราก็จะบวกในส่วนที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสถานการณ์การบวกสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามสิบแปด บวกด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ สามสิบแปด บวกด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เรามาตั้งบวกนะคะนักเรียน สามสิบแปด บวกด้วย เจ็ด อ่า บวกในหลักหน่วย แปด บวกด้วย เจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบห้า เราก็ใส่ ห้า ในหลักหน่วย แล้วทด หนึ่ง ในหลักสิบ ในหลักสิบ สามสิบ บวก หนึ่ง สิบ เป็น เป็น สี่สิบ เพราะฉะนั้นได้คำตอบเป็น สี่สิบห้า ดังนั้นแม่ซื้อมังคุดกี่บาทคะ สี่สิบห้า บาท รหัสคือตัวอักษรอะไรเอ่ย สี่สิบห้า ก็คือเป็นสระเอนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้า อ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะนักเรียน ตอนเช้าพ่อรีดนมวัวได้ ยี่สิบสี่ ถัง ตอนบ่ายพ่อรีดนมวัวได้ สิบเจ็ด ถัง วันนี้พ่อรีดนมวัวได้ทั้งหมดกี่ถัง โจทย์ปัญหาในข้อนี้ โจทย์ถามว่า วันนี้พ่อรีดนมวัวได้ทั้งหมดกี่ถัง โจทย์บอกว่า ตอนเช้าพ่อรีดนมวัวได้ ยี่สิบสี่ ถัง ตอนบ่ายพ่อรีดนมวัวได้ สิบเจ็ด ถังนะคะ พ่อจะรีดนมวัวได้ทั้งหมดกี่ถังก็ต้องนำจำนวนนมวัวที่รีดได้ในตอนเช้ากับตอนบ่ายมารวมกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสถานการณ์การบวกนั่นเอง สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ยี่สิบสี่ บวกด้วย สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสี่ บวกด้วย สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เรามาตั้งบวกนะคะนักเรียน อ่า ยี่สิบสี่ บวกด้วย บวกด้วย สิบเจ็ด นะคะ บวกในหลักหน่วย สี่ บวกด้วย เจ็ด เป็น เป็น สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง ในหลักสิบ ในหลักสิบ สอง สิบ บวก หนึ่ง สิบ เป็น สามสิบ บวกที่เราทดอีก หนึ่ง สิบ เป็น สี่สิบ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบก็คือ สี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็คือพอพาน แสดงว่ามันจะต้องมีพอพานอยู่สองตัวนะคะนักเรียน คำที่เราต้องการมันจะต้องมีพอพานอยู่สองตัว ต่อไปเรามาดูในข้อที่หกนะคะ ปิติมีมะละกอยี่สิบผล มีมะละกอน้อยกว่าฝรั่งแปดผล ปิติมีฝรั่งกี่ผล โจทย์ปัญหาในข้อนี้ โจทย์ถามว่า ปิติมีฝรั่งกี่ผล โจทย์บอกว่า ปิติมีมะละกอยี่สิบผล มีมะละกอน้อยกว่าฝรั่งแปดผลนะคะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถ้าปิติมีฝรั่งเท่ากับมะละกอปิติก็จะมียี่สิบผลใช่ไหมคะ แต่โจทย์บอกว่ามีมะละกอน้อยกว่าอะไรเอ่ย มีมะละกอเนี่ยน้อยกว่าฝรั่ง หรือฝรั่งมากกว่ามะละกอนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์การบวก เราก็จะนำส่วนที่เท่ากัน ก็คือ ยี่สิบ บวก แปด ที่มะละกอน้อยกว่า เราก็จะได้ฝรั่งนะคะ กี่ผล เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ยี่สิบ บวกด้วย แปด นะคะ ยี่สิบ บวกด้วย แปด เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบแปด นั่นเอง นั่นก็คือ งองู ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูในข้อที่เจ็ดนะคะนักเรียน อ่า ข้อที่เจ็ด อ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะ ต้นกล้าซื้อลูกไก่ ยี่สิบห้า ตัว ซื้อลูกไก่มากกว่าลูกเป็ด สิบห้า ตัว ต้นกล้าซื้อลูกเป็ดกี่ตัวนะคะ โจทย์ถามว่าต้นกล้าซื้อลูกเป็ดกี่ตัว โจทย์บอกว่าต้นกล้าซื้อลูกไก่ ยี่สิบห้า ตัว ซื้อลูกไก่มากกว่าลูกเป็ด สิบห้า ตัวนะคะ ถ้าซื้อลูกเป็ดเท่ากับลูกไก่ ลูกเป็ดก็จะซื้อ ยี่สิบห้า ตัว แต่โจทย์บอกว่าซื้อลูกไก่มากกว่า ลูกเป็ดหรือลูกเป็ดน้อยกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาออกไป สิบห้า ตัว อ่า ดังนั้นเราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ยี่สิบห้า ลบด้วย สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ลบด้วย สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน อ่ะ เรามาตั้งลบนะคะ ยี่สิบห้า ลบด้วย สิบห้า ลบในหลักหน่วย ห้า ลบห้า เป็น ศูนย์ ลบในหลัก สิบ สอง ลบหนึ่ง เป็น อ่า เป็น หนึ่ง ดังนั้นนะคะ ต้นกล้าซื้อลูกเป็ดกี่ตัวคะ ต้นกล้าซื้อลูกเป็ด สิบ ตัว นั่นก็คือ อ่า โยยักษ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นคำอะไรเอ่ย เป็นคำว่า พอเพียงหรือเพียงพอนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับในวันนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกหรือโจทย์ปัญหาการลบ นักเรียนก็ต้องอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนวิธีคิด หาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นั่นเองนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนไปฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์